ให้ดูเอดีกันด้วยนะดูเอดี
พาเหมือน
เอดีแดงยังพี่
พา
เยอะจัดเลยวะข้างบน
หัวดำก่อนนะเห็นป่ะเห็นหัวดำป่ะหัวดำก่อนนะ
ฟ้าหนักเจ็ด
สองเลยสองเลย
ปิดไอ้คนนี้ก่อนพี่ไป
ยิงตัวใกล้มึงก่อนนะนับเจ็ดอ่ะ
หลังพี่หมายหลัง
ดำก่อนนะได้ยินป่ะหัวดำนะ
ผมโดนจี้นะ
ไปสนับเจ็บ
ล้มผมล้ม
ล้มพูดนะ ทำสองนัดนะทำสองนัด
ใส่หมวกใส่หมวกหัวดำ
ช่วยสนับตรงกลางหน่อยช่วยสนับตรงกลางหน่อยสนับมา
ไม่รู้กันนะ
ยิงกดไว้ผมเปลี่ยนไม้แล้วพี่พา
เอาหน้าบอก
กูเล่นกูเล่นกับช้อนเนี่ย
พี่ผมเล่นให้ถือ
เขาซ้ำกูนะซ้ำกูซ้ำกู
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ได้หนึ่ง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 
โดนยิงนะ
เดี๋ยว ตีให้หน่อยตีให้พี่กดให้หน่อย
ขวาบนเกินวะ หนักซ้ายจริงนะทุกวันนี้
ล้ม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 ยิงหน่อยหลัง
ฟิน
ล้มนะล้มนะล้มนะ
สายล่างแย่สายล่างแย่
ตัวนี้ไม่ตัวใกล้ไม่หลบทั้งทีวะ
ไอ้แบ่งโฟกัสไปช่วงขวาล่างหน่อยขวาล่างหน่อยเดี๋ยวพอค่อยไปกู้
พี่ปัดแล้วพี่ปัดแล้วรอบนะ
ได้ปะไอ้แม็กก็ได้
ข้าหน่อยข้าหน่อย
ต่อมาต่อ
ช่วยยิงหน่อยช่วยพี่ยิงหน่อย
ไอ้นอกวงนะไอ้แม่ตายนอก
ช่วยช่วย
ช่วยยิงอยู่
แล้วมึงให้เตอร์เล่น
ผมล้มพี่ท็อปซ้ายซ้ายมา
หมดหมดล้มหมดล้มหมด
หลังเข้าหลังเข้า
ล้มล้มล้มอีกล้มอีก
ถือไม้เยอะ
โลยิงได้ไหม
สายล่างสายล่างกูโดนซ้ำอยู่เหรอทำให้ขวาล่างอ่ะถือปืนไว้ก่อน
พี่ลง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 เอ้ยเจ๊หามายิงช่วยพี่หน่อย
ได้
หามายิงช่วยพร้อมหน่อย
เจ๊
ช่วยยิงอยู่ช่วยยิง
พร้อมช่วยยิงพร้อมแทงว่าแทงว่ายิงพร้อมนะยิงพร้อมอย่างเดียวยิงพร้อมอย่างเดียว
หัวเขียวชุบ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 
ยิงพร้อมไปเดี๋ยวกู
เล่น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 หัวเขียวนะ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วคือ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 แล้ว คือแล้วคือแล้ว
คือไม่ได้ทำเหี้ยเลยเอาจริงๆโดนยิงยับเลย แบบว่า
ไอ้เหี้ย หดหูมากเลยวะ
อะไรซ้ายบนโดนเนี่ยตะกี้
พ็อปโดนซ้ายบนโดนกูหดหูมากเลย
ไม่
ดีดีฝั่งที่มันฟรีเว้ย
ได้อยู่
ไม่พี่ข่าวตอนแรกที่พี่จ่ายมากลัวจริงแบบฟังเสียงโคตรน่ากลัว
ฝั่งขวาได้ยิง
แต่ฟังผมไม่ตายนะฟังผม
ไม่ใช่แต่หมายถึงว่า ตอนที่ได้ยินข่าว
ปั๊มใครได้อะ
นี่มายิงกูมายิงกูอันนี้ใครวะ
อัพเลยเนี่ยตรงกลางน่ะ
ไม่ต้องยิงกูแล้วเฮ้ยแล้วมึงจะยิงกันเองทำไมล่ะของเขาบอกตรงกลางเฮ้ย
พูดด้วยพี่ท็อป
นี่ปั๊มผม
จะเหลือแต่ตี้ผมแล้วไง
ใช่เข้าใจ ไอ้เหี้ยแต่ฝั่งพี่
เปลี่ยนไปยิงไอ้ลาฟดิไอ้เหี้ยกูจะปั๊มด้วยฮัลโหล
โอเคขอโทษ
ลืมเลยครับมาไว้ช่อง2แล้วครับ
พี่เต็มที่ไหวไหวไหว
เขาเต็มปะเนี่ยเขาเต็มพลัดไหมเนี่ย
ไม่รู้แต่นั่นแหละเราเล่นเต็มที่ของเราเว้ย
ไม่เราชุบฝั่งไหนฝั่งบ้านเขาใช่ปะ
ฝั่งบ้านเขาพี่เอาเข้าพับ
ชุบฝั่งบ้านเขานะ
ใช่ใช่วิ่งเข้าไปไอ้นี่ก็ได้นะ
คือไปเลยปะ
ดันไปเลย
ทับเลยอ่ะ
วิ่งเข้าไปทับเลยเรายังไง
กลางเลยก็ได้นะแน่นกลางเลยก็ได้
เขาอ้อมเขาโอบเราเยอะนะเขาโอบเราเยอะนะซ้ายขวาเราเขา
อะไรตรงกลางบอก
บ้านเลยวิ่งสลับบ้านเลย
ผมมึงนำนะแต่ชุบเพื่อนเอาวอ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 เอ้ยเขาตาย
หยิบไม่ได้
เพื่อนด้วย
เอาเพื่อนนี่เพื่อนนอนตายพี่หลงตายเหรอ
เพื่อนตายดิ กำแพงเพื่อนตายเยอะหยิบ
ตัวบูทพี่บูทพี่ บูทพี่ได้
เพื่อนอะดีรีเพื่อน
ทำไมมันถึงไอ้นี่วะ ไม่ทำไมมันถึงกดแข่งแล้วพี่ไม่ได้กูนั่งชูไป2-3 คนแล้วไอ้เหี้ย ไม่หยิบ ไม่อะไรเลยครับท่าน ถ้ากดเกิดแล้วมันจะไปเกิดบักอีกเวอร์ป่าวะ เนอะ
ซ้ายเยอะสัตว์ซ้ายเยอะสัตว์
ซ้ายเยอะนะฝั่งซ้ายเยอะเด้อ
มองหากูนะหัวฟ้าหัวฟ้ามองหากูนะ
จะเดินขึ้นไปเปลี่ยนให้เพื่อนคนหนึ่งนะ
ไม่หัวเหลืองเอาขวาล่างขวาล่างเล่นนะหัวเหลืองเห็นปะ
เดี๋ยวพวกเราโดนตั้งแต่ฝั่งเนี้ยไป
เอ้ยเรา
ซ้ายบนเหรอช็อต
ยิงหัวขาวก่อนหัวขาว
แล้วคุณ
หัวขาวคาดผมมาคาดผม
พี่รับผมยิงให้หนึ่งนัดหนึ่งนัด
กูตายน่ะ
สองนัด
สองนัดสองนัดสองนัดไปรับสามนัดสามนัดสามนัด
สามอยู่กับผมสามอยู่กับผม
หมดนัดนึงคนใส่หมดนัดนึง
มาดิกูไม่ปั๊มมาดิเข้ามาดิแค่นั้นน่ะ
ไม่กูเดี๋ยวกู
จะรับที่ไหนวะ
กูปิดให้กูปิดสนามให้มีตัว
เฮ้ยสายบอลตายเยอะฮัลโหลสายบอลตายเยอะสายบอลตายเยอะ
กระเป๋าแมวสองนัดกระเป๋าแมวสองนัดกระเป๋าแมวสามนัดสามนัดสามนัด
รัวเลยพี่
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ไอ้บนตายเยอะนะ
หมวกหนึ่งนัดหมวกนัด
ไอ้แก้ขึ้นมาหน่อยแก้ขึ้นมาหน่อยพอผ่านมาหน่อยได้ป่ะพอ
ปีหลังครับพี่
ปีหลังปี
ทุบสนับน้ำปีสนับหน่อยสนับเกิดขวาล่างสนับเกิดขวาล่าง
ผมอยากปัดเหรอวะ
นะขวา
ยิงหน่อยยิงหน่อยพี่ไอพี่ไอพี่ไอ
ขวาล่างนะ
ขวาล่างหน่อยขวาล่างขวาล่างยื้ออยู่ชมอยู่
โอ้สวยจัดไอ้เหี้ย
ส่งมาชุบหน่อยส่งมาชุบหน่อยส่งมาชุบหน่อยพระ
เขาชุบนะเขาชุบนะเขาชุบนะ
หยิบกูหยิบกู
กูซ้ายล่างซ้ายล่างชุบหมดเลยอ่ะ
กูถึง คืนแล้ว
ไอ้ช่วยคนอื่นเลยเดี๋ยวกูกับเจ๊เด้งเดี๋ยวกูกับเจ๊เด้ง
มาจบสายบนก่อนได้มาจบสายบนก่อนกดให้ผมกดให้ผมเลย
ซ้ายล่างไหวนะซ้ายล่าง
พี่มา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 พอกูมาพอกูมา
ช่วยขวาบนหน่อยดิ
ตรงกูก็ไหวมันพี่ยิงกระเป๋าแม่ให้
ช่วยตรงเราเปลี่ยนคนนึงก็ได้เออน่ะ
โฟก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 
ตายตายตรงนี้ได้หมด
ขวาบนมาฆ่าหน่อยมา
ตายคนนี้ตายคนนี้ตายยิงไอ้คู่หน่อยพี่เคีย
คนหนึ่งนะมาซ้ำหน่อยดิ
เอ้ยผมความไม่ได้เดี๋ยวพี่ทำไม
ไอ้พี่ตาย
พี่ยิงคนที่เกิดได้ปะ
ใครวะกดให้หน่อย
ไม่ต้องเปลี่ยนนะเดี๋ยวพี่เล่นเองพี่ไป
กดไว้
สัตว์กูเจอ impostor ไอ้เหี้ยซ้ายบน
ใครใคร
นี่ไง
งั้นเดี๋ยวผมค่อยนี่กันนะหลังแบบ
หัวฟ้าก็หาผมนะหัวฟ้าหาผมอยู่นะโหสายเยอะมากสายเยอะมากสายเยอะมาก
ไอ้หายปะวะ
หัวฟ้าหาผมหัวฟ้าหาผมเนี่ย
บนหนัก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 บน
โยกไปซ้ายบนนะ
ไอ้รูกูอยู่นู่นนะกูอยู่ขวาบนนะรูกูเล่นขวาบนนะ
ขวาบนก็มีนะกลับมาเหมือนเดิมเลยกลับมา
เจ็ดช่วยพี่ไฟเจ็ดช่วยพี่เอ้ยไม่เจ็ดเอาจริงซ้ายก่อนยิง
เคลียร์มาเคลียร์
นี่ยิงซ้ายยิงซ้ายพี่จบหมวกยิงได้ไปจากน้ำหน่อยยิงได้ไปจาก
สามสามนัด
ตรงกูเหลือเม็ดเดียวตรงกูเหลือเม็ดเดียวปากแดงพี่หลงข้าง
หมดนะหมด
หมวกให้พี่กดให้พี่กดให้
กูล้มนะกูล้มนะขวาบนกูล้มนะโดนซ้ำโดนซ้ำไปโดนซ้ำแก้หน่อยขวาขวาใกล้
พี่พ็อปตายสามเว้ยพี่พ็อปตายสามนะมึงยื้อก่อนนะ
พี่หลงช่วยพี่หลง
ช่วยท็อปยิงหน่อย
มาดิสนับอะไรอ่ะน้องล่วงดิน้องมาดิ
พับถ้าตายมันตายอยู่
โดนกดแล้วนะ
จุดพับ
สายบนระวังนะสายบนมันยิงส่งไปนะ
ไปกดให้ผมได้ป่ะ
พี่เฟยยิงทำไมวะ
เปลี่ยนหมายให้พี่หมายพี่
นึ่งหลายเป้าไปนึ่งหลายเป้าไปนึ่ง
จ้าตรงพี่
ให้ไปทำอะไรนะ
เอ้ย
นะเผื่อเขาปัดตัวสอง
สายล่างมันยิงขึ้นไปสายบนนะ
เอาให้ล้มได้
ทำตรงกลาง
สองหลังคนหมดจะล้มแล้วคนหมดจะล้มแล้ว
ตายมาตายกูไม่ตาย
พี่เปยเรากดให้ผม
ตายปะ
น้องพี่ช่วยตีพี่ก่อน
ช่วยยิงครับตาจ้าตานั่นน่ะคนนั้นต่อหัวเขียวหัวจะ
จ้าซ้ำหมด
มาจะมา
พี่ออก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 ชอนพี่ออกพี่ออก
แล้วพี่ช่วยเพื่อนโชว์กดนะโชว์กด
พี่หน่อยดิหัวขาวอ่ะช่วยยืน
กดนะพี่ช่วยคนอื่นนะ
เปิดให้ผมหน่อยดิ
เฮ้ยต่อกดให้อยู่ต่อ
เคลียร์ได้เคลียร์แล้ว
กิน ยังไม่หมดนะท็อป ยังไม่หมดนะท็อปยังเก็บนะ ที่โทรศัพท์แม่งติดมือไม่ตกกูบินอีกแล้วไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยกันเลย
ผมไปอินโนนะ จัดเดินขึ้นขวาบนตรงที่พี่เปยชอบเล่นให้หน่อย กระจาเดินขึ้นไปเลย
ได้
มา
โหเยอะเกิน
เดี๋ยวเขาจะวิ่งมาหาเราเนี่ยมาละ
แต่ว่าถ้าเยอะคือกลับมาเล่นด้วยกันนะสติ๊กกันไป
ได้
หากูอยู่นะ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 
แล้วเนี่ยอยู่ตรงกลางเห็นปะอยู่กับพาเลยอยู่กับพาอยู่กับ
อะไรนะอะไรนะลู
เปลี่ยนไปเลยนะเลือกคนหนึ่งอ่ะตรง
อะไรนะ
ยิงนี่ก่อนนี่กับพี่เนี่ยเห็นปะคาดผมนะคาดผม
โดนนะพี่
ไม่ข้างหลังมี
ปนับ
อะไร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 มาดิมาดิหนับอะไรอ่ะน้อง
ยิงสลับขอคนนึงขอหนึ่งฟรีสลับอย่างเดียว
ผมยิง
เฮ้ยหนับนั่งอยู่ตรงกูนะหนับนั่งอยู่ตรงกู
ผมยิงไม่ได้หลัง
ไหวเปล่า
เพื่อนตายเพื่อนตายไปเอาเพื่อน
ไหวเปล่า
ชุบ
ไหวเปล่าสนับไร
เฮ้ยช้อนได้หมดนะ
ช้อนสนับอยู่นะ
ฟินหลังฟิน
ตาย
ฟินกูตายแล้วฟิน
ตรงกลางปืนคนหนึงเห็นปะ
ไหวเปล่า
เปลี่ยนไม้หน่อยเปลี่ยนไม้หน่อยเปลี่ยนไม้หน่อย
เอ้ยยิงหน่อยฟิน
ขวาบนขวาบนขวาบนมาแก้หน่อย
โดนซ้ำหลังใคร
ยิงหน่อยยิงหน่อยหลัง
ยิงตัวกูหน่อยยิงตัวหน่อย
ตรงกลางดูหน่อยช่วยดูหน่อยช่วยดูหน่อย
กูตายแล้วไอ้ท็อปไอ้กูจะบอกว่ามึงคือใครวะ มันคือไอ้จาวิทไอ้เหี้ย คือมันไม่ได้ยิงเลี้ยงให้ผมอะ ผม <coughs> ถ้าผมเล่นมุมเดิมมาดีกว่าไป คือเป็นสลับแค่ตายอยู่แล้ว เกินวะเกินวะมาเกินละอันนี้ตายหนึ่งชุดเขียวตายหนึ่ง
ไอ้ช้อนข้างหลังช้อน ขับบนเป็นไงบ้างดู ไม่ไหวบอก
มา
ขวาล่างนี่ขวาล่างนี่หมดเลยขวาล่างนี่
ช่วยกดก่อนช่วยกดก่อน
กูฟีด
สายล่างล้ม
มายิงให้ช้อนหน่อยช้อน
ซ้ายหน่อย
เป็นหลังเป็นนี้หน่อยเป็น
พี่หลงป่าแมวพี่หลงป่าแมว
ไปปิดปืนก่อนเพียสเปิดปืนก่อนเพียส
สองนัดจะล้มเจ๊
จ้ากดไปเลยจ้า
ล้ม
เราชนะแล้วนะเว้ยเราชนะแล้วนะเราชนะแล้วนะ control ยิงเรื่อยๆยิงเรื่อย
ขวาล่างยังไม่จบ
หน้ากูที่หลงตัวกูหน้ากูตัวหน้ากู ฟีอยู่
นี่ช้อนคนนี้ต่อ
พี่ฟินมาแล้วพี่มีพี่ฟิน
กดตัวนั้นให้หน่อยเจ็ดเดี๋ยวพี่ไปเล่นให้
ขวาล่างดิฟีอยู่
มาแล้วกลับมาแล้วกลับมาช่วยขวาล่าง
มา
ฟีอยู่เยอะ
ต้องกดตรงพี่หลงนะมันต้องกดตรงพี่หลงนะ
ไม่ต้องปั๊มนะไม่ต้องปั๊มนะถ้าไม่ได้
ใช่เราเพิ่งกระสุนได้เลย
ทำเลยชอนตีโดนพี่ไปแล้วตีไปแล้ว
สวยมากเพื่อนสวยมากสวยมาก
โคตรฟินเลย
ไปดูตอนเขียว
เก็บขอบครีมชีส
ออกแล้ววงตายไปเลย
ก็มาเดนับเขียวอะไรก็มาเด ได้อยู่แล้ว